สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะหวยลาวนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ผลออกห้าเก้าสองสี่เก้าเก้านะคะ โอ้ยเบิ่นอีกแล้ว สูตรคุณยายมาเก้าเก้านะคะ เดี๋ยวให้สูตรคุณยายก่อนเนาะ ก็ <coughs> ต้องขออภัยนะคะ สูตรแอดเนาะโอ้ย มีเขามีหลุดเด้อท่านผู้ชมเอ้ย อ่ะสูตรคุณยายนะคะ งวดนี้คุณยายให้สามและห้านะ ขึ้นหน้าจอเลยขึ้นหน้าจอเลยนะ คุณยายให้สามและห้าคุณยายก็ยังให้เบิ้ลอยู่นะคะศูนย์ศูนย์นะคะ แล้วก็สามห้า สี่ห้าสองสาม ศูนย์หนึ่งสี่หก สองห้าศูนย์เก้านะคะแอดชอบกับคุณยายอยู่นะ แอดชอบศูนย์เก้านะคะ เก้าแล้วก็ต้องศูนย์มาเนาะท่านผู้ชมอ่ะดูสูตรดูสูตรตามสูตรนะคะ ก็ต้องขออภัยของเราให้อะไรให้เจ็ดเก้าเนาะ ก็เสียดายอยู่นะ ไม่ย้ำนะ สูตรคุณยายก็แคปหน้าจอไว้ โอ้ยพญานาคหน่อยเอ้ย สูตรผู้ขามาในเรื่องงวดนี่เอา เดี๋ยวลง <coughs> เดี๋ยวลงสูตรให้ก่อนนะคะ เพราะว่าทำไมลงเร็ว เพราะว่างวดนี้แอดจะจุดธูปนะคะ แอดจะจุดธูปแล้วก็ แอดจะลงความฝันฝันแล้วแหละเมื่อคืน แต่ไม่ลง แต่ยังไม่ลงเนาะ เอาสูตรก่อน อ่าทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนาของตัวเรานะจ๊ะ เอ่อแล้วก็ เดี๋ยวนะเอาทีละอย่างก่อนเนาะ สูตรนะตามสูตรอันนี้เลขเอ่อตัวเลขที่มานะคะ โอ้ยงวดที่ผ่านมาย้ำตัวเลขย้ำแต่ไม่มาให้เราเนาะน่าเสียดายมาก อะไรดับปึ๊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 บ <coughs> ตัวเลขที่มานะคะ มีสี่มีศูนย์มีแปดมีหกมีเก้าหลักๆนะคะสี่ สี่ศูนย์แปด นะคะ ระวังศูนย์และสี่นะคะ ชนกัน เอาแล้ว อันนี้ตัวเลขที่ชนกันนะคะตัวเลขที่ชนกัน เอาแล้ว ไม่รู้จะจับตัวไหนนะฮะ ไม่รู้จะจับตัวไหนไม่ไม่ไม่ค่อยชอบเลย แต่ว่าให้ระวังศูนย์ด้วยนะคะถ้าเก้ามาแล้วตามวิเคราะห์ดูเก้ามานี่ศูนย์จะมานะคะเด่นรูดวิ่งนะคะศูนย์เนาะ ศูนย์และสี่นะคะให้ระวังนะเพราะว่าสี่นี่ชนกันนะ อ่ะสำหรับใครที่เด่นรูดวิ่งนะคะให้ระวังสองตัวนี้ อ่า <coughs> เดี๋ยวไปดูเลขกำลังวันด้วยดีกว่า เก้าก็ยังกลับมาเก้าแปด เก้าแปดไหม มาสูตรนี้ สี่นะคะก็จะมีเลขกำลังวันถ้าสี่ก็จะมีสี่สี่แล้วก็สี่แปดนะคะ สี่ห้าเลขห้าเราไม่มีมีแต่สี่หก อ่ะ สี่ห้าเราไม่มีสี่สี่มีสี่สี่นะคะโอ้ยอย่ามาเบิ่นตรงวัดเถอะเว้ย เนาะ อ้าว สี่สี่นะคะ สี่ศูนย์ สี่หก สี่แปด อ่าใครชอบสี่นะคะใครชอบศูนย์ก็ อ่าก็จะมีอ่ะถ้าใครชอบศูนย์ก็จะสี่ศูนย์นะคะถ้าใคร ชอบสี่อันนี้คือ สี่หกนะคะกันใจมากแล้วนะอืมอันนี้ตัวเลขของเราที่มานะคะเอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะบางท่านอาจจะว่าเก้ามาหลายตัวเก้าเราก็มีเก้าอะไร เอาเก้าหลักๆก็จะมีเก้าแปดนะอันนี้สมมุติว่า <coughs> เราก็วิเคราะห์ออกมาเนาะก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าสี่นะคะเก้าแปด โอ้ยเก้าสี่ก็นะ ถ้าจะให้อันนี้ก็สองหลักนี้นะคะอ่ะสรุปแล้ว ก็คือเด่นเด่น เด่นเด่นหน่อยก็จะมีนะคะเด่นเด่นก็จะมีสี่ศูนย์ อ่ะสี่หก อันนี้คือวิเคราะห์ออกมานะคะ อ่ะอันนี้ตามที่วิเคราะห์ออกมานะ แต่ถ้าให้แอดชอบสุดๆของแอดนะ แอดชอบสองชุดนี้เนาะ อ่ะอันนี้วิเคราะห์ออกมาปั๊บเจ้าคือว่าสรุปให้ด้วยเลย นะคะ เดี๋ยวรอฝันคืนนี้ก่อนนะคะคือลงให้ลงเร็วอ่ะ ขอไปได้พญานาคหน่อยมาได้เนี่ย อ่ะปูจ้า ขอพึ่งพาบารมีนะเด้อ อ่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็อ่าเปิดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมด้วยนะคะลงเร็วนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้แอดก็จะจุดธูปนะคะนานแล้วโดนแล้วเนาะ โดนแล้วเขาบ่ได้จุดธูปนะคะ พอดี เอ่อจอมปลวกหน้าบ้านขึ้นมานะคะ เพิ่นกำลังก่อขึ้นมาใหม่นะคะ ก็เคยจุดเข้าอยู่นะคะครั้งหนึ่งก็ก็ไม่ค่อยจุดนะนานแล้วไม่จุดเนาะใครที่ติดตามแอดก็จะรู้ว่านานแล้วไม่จุดนะเนาะ อ่ะ อ่ะก็ใครที่มาชมก็ขอให้ทุกท่านมีโชคนะคะก็วิเคราะห์ไปด้วยกันเนาะ เอ่อ จะว่ายังไงอ่ะเนาะ อ่ะ เราก็เอาไปนอนฝันนะคืนนี้ เนาะ ขอให้ทุกท่านมีโชคด้วยนะคะท่านผู้ชมคะใครที่เข้ามาติดตามเนาะก็เอาไปวิเคราะห์ใส่สูตรคุณยายด้วยนะคะ สูตรคุณยายจักมียังหันบอกไปแล้ว เดี๋ยวขึ้นหน้าจอ <coughs> คุณยายขยันมากนะคะถ้าสูตรมาก็ขยันขยันให้เร็วนะอ่ะคุณยายยังให้เบิ้ลนะคะศูนย์ศูนย์ สามห้าของแอดถ้าเบิ้ลก็สี่สี่นะ โอ้ยเบิ้ลอีกค่ะแม่อืม จะได้หัวเราะเนี่ยบ่แม่นถูกเนี่ยไม่ชอบเลย บ่ไม่ไม่ใช่ว่าจะถูกนะหัวเราะว่าเบิ้ลหลายหวดนะ อ่ะศูนย์ศูนย์สามห้า สี่ห้าสองสามอุ้ยสี่หกคุณยายมีเนี่ยศูนย์หนึ่งสี่หก แอดพูดไปแล้วนะ แต่ว่านึกว่าไม่ตรงกับคุณยายแล้วนะ แต่จำได้ว่าของคุณยายมีสี่ห้าไง อ่ะ ถึงไหนแล้ว สี่หกใช่ไหม สองห้าศูนย์เก้านะ อ่ะ ศูนย์เก้าก็ แต่ให้แอดชอบสุดๆนะคือสองชุดนี้เลยเนาะ อ่ะ ทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนาเด่นสามและห้าของคุณยายของเรามาสี่และศูนย์อุ้ย สูตรคุณยายกับสูตรแอดนี่ แบบว่าสู้กันนะ ไม่ต้อง <laughs> อ่ะ อ่า ท่านผู้ชมคะอ่าทั้งหมดทั้งปวงบุญและดวงวาสนาของตัวเราเด่นๆของแอดนะ เด่นๆของแอดที่ อันนี้ตามความชอบของตัวเองนะ อืม แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวไหนจะ ตัวไหนจะมานะ อุ้ยเด่นหมดนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวพอพอมาไล่อีกสูตรหนึ่งเลขเด่นนะ นี่มาหมดนะแปดก็มา นี่สี่แล้วก็ศูนย์ เอ่อหกก็ยังมานะคะ เอามาสี่ตัวให้แน่นอน อันนี้เด่นหมดนะ เด่นหมดนะ แต่ทำไมเก้าเราไม่ค่อยเด่นทำไม แต่ว่าก็คือมาสามตัวไงก็เลยจับมาให้วิเคราะห์กันดูนะคะท่านท่านผู้ชมคะแต่ว่าตามสูตรเลขเด่นของเรานั้นเด่นอีกสูตรหนึ่งมาตัวหนึ่งมาตัวหนึ่งแต่ว่าที่ชนกันก็มีสี่และศูนย์เนาะเด่นอีกตัวแปดและหกก็ยังจะมานะอ่ะลุ้นกันนะเผื่อใครชอบนะ ใครชอบแปดก็จะมีเก้าแปดนะคะท่านผู้ชมนี่ไงสี่ชุดเด่น แล้วก็สองชุดเด่นลงไปอีกนะ เด่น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 ตึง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 ทำสูตรเยอะๆก็อืมอ่ะท่านผู้ชมค่ะความฝันถ้าคืนนี้ไม่ฝันยังไงก็จะเล่าฝันคืนนี้ให้ฟังนะ ก็จะเอาฝันของคืนนี้เล่าไปให้ฟังอีกวันนะคะเอาเอาไว้ลุ้นก่อนนะเอาไว้ลุ้นก่อนอ่ะลงสูตรแล้วถ้าฝันดียังไง ถ้าฝันแบบเออได้กินหรือว่าได้อะไรอย่างนี้เนาะโอ้ยเห็นไหมแอดฝันเห็นพระใช่ไหมที่แอดลงไปใช่ไหมนี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดูก่อนเนาะโอ้ยเก้ามาจริงๆด้วยนี่ไงที่เราที่เราลงใช่ไหมนี่ไงนี่ไงนี่ไงอันนี้ที่แอดฝันเห็นพระใช่ไหมแล้วก็มาตรงกับสูตรนี่เห็นไหมแต่ว่ามาเก้าเก้านะคะมาออกห้าเก้าสองสี่เก้าเก้าอะไรแบบห้าเก้าสองสี่เก้าเก้าเนาะก็น่าเสียดายอายุตัวเองสี่หกสี่เจ็ดใช่ไหมมาสี่สองสองสี่เนาะนี่ไงน่าเสียดายเนาะฝันเห็นพระเดินขึ้นตัวเองเดินขึ้นเขาให้ไปฟังคลิปนะคะเดินขึ้นเขาเนาะโอ้ยท่านผู้ชมขา วันที่หนึ่งด้วยนะ วันที่หนึ่งด้วยนะคะ อ่ะ จะไม่พูดเยอะนะคะ วันที่หนึ่งด้วย อ่ะ เนาะ อ่ะ ขอให้ทุกท่านมีโชคกับแอดด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ใครที่เข้ามาติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ให้แอดนิดนึงด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ